สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดียามเช้า ยามเช้าตรู่เลย อากาศเย็นๆนะ ตื่นตั้งแต่ตีห้ากว่าๆทุกคน โอ้โห ลมแบบ ดูดูดูต้นตาล อากาศยามเช้า มีคนถามว่าที่ไหนครับที่ตูนพักอยู่เนี่ยบางแสนนะฮะบ้านพักทททเฮ้ยอากาศเย็นมากตอนเช้านี้โอ้ดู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  จะออกไปเซเว่นนะ โอ้ยอากาศเย็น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  ให้ชมบรรยากาศโดยรอบทุกคน ที่พัก วันที่ตูนบอกคุ้ม โอ้ยหนาวหนาวหนาว พี่สาวตูนก็ตื่นไปวัดครับไปวัดไปทำบุญเนาะแต่เช้า ใส่บาตรให้พระใหม่ ได้ โอ้ ครับมาพักโทษโทษ โอ้ยหนาวทุกคน มาก็ทะเลละครับนี่เห็นไหม บางแสน โอ้ เดี๋ยวจะมีงานอะไรเนี่ยที่บางแสนเนี่ยงานวิ่งเหรอ โอ้ทะเลแสนงามมีโจ๊กด้วยเอ้าเซเว่นอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเขาปิดตรงนี้จะมีงานอะไรไม่รู้อะ เห็นโจ๊กก็ พุ่งหาโจ๊ก <laughs> นี่ฮะ บรรยากาศดูทะเลยามเช้ากันก่อนดีกว่า นืด ช่วงนี้ทะเลบางแสนใส นิ่งครับทุกคนโหบรรยากาศ ตอนนี้หกโมงเช้านะฮะ หกโมงนิดๆที่ตูนถ่ายเนี่ย เมื่อก่อนตอนเด็กๆตูนจะเดินมาทุกวันเลยทำอะไรเสร็จช่วยงานบ้านป้าเสร็จตูนจะเดินมาทะเล มาเล่นน้ำทะเล โอ้ย สวยงาม น้ำนิ่งมาก ถ่ายอะไรเนาะ อุ้ยเมื่อกี้เจออะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรขึ้นมาไม่รู้ทุกคน อู้ใสครับน้ำใสครับบางแสน มีปงมีปลา หนาว หนาว หนาว
อันนี้ข้าวเหนียว
พี่ซื้ออะไรมาเพียบเลย
ตากินก่อน
พี่ไปหนองมนมาเหรอ
เออไปซื้อของมาใส่บาตร
เนี่ย
ยกให้สามีเธอนี่เธอกินหรือเปล่า
โอ้
บางขวดร้อนๆนี่
เพียบเลยครับตอนเช้า อันนี้อะไรเนี่ยพี่นี่คือขนมอะไรครับ
นมมะเหนียว
นมเหนียว
ไก่
หาอยู่เมื่อวานเนี่ย
อ๋อ อ้าพี่ซื้อปลาท่องโกมาแบบเยอะมากทุกคน อาหารเช้าปลาท่องโกข้าวเหนียว
เรียกน้องมาดิเตง
เนี่ย
เอาไหนเธอ
ตอนเช้าค่ะ
เมียเดียว
ก็เขาได้ไง
ฮะ
กินนะ
นี่ไงไปมาให้
พี่อ่ะ มือเลยค่ะ
เออปวดท้องเลยเออกินไป เหรอ
ปวดท้องก็ยังดีนะสบาย
ปวดท้องก็เข้าห้องน้ำ
ที่นี่ แม่เอาไหม
ไม่เอาพี่ไม่เอา
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเดี๋ยวเต้ขึ้นมาอีกต่ำเกิน
โอ้ซื้อมาตั้งสามสิบเนี่ยมากินไหม
นั่งเลยนั่งตรงนี้เออ
ไปกินปลาโขที่แม่หนูนะซื้อที่มันเป็นนุ่มๆอยู่ร้านไหน
ให้ดูอะไรให้ดูอะไร
หาย
ได้ดูกอ
ตรงนี้มันว่าเอาตัวไอ้ ตัวเล็กตรงที่มันขายมันต้องหัว
ข้างหน้าน่ะเนาะ ไม่รู้ เดินมาข้างหลัง เดินมา
ง่ายๆครับตอนเช้า ทุกคนพี่นอนกี่โมงพี่หลับเลยเหรอ
นกมาร้องตั้งแต่เช้า
ลง
น้องอินซี
ลากหนาว
มีสินค้าไหมคะ
คิดถึงมีนาเนี่ย อยากนอนอยู่แล้วนะแม่ว่าไปไปโรงเรียน
เนี่ยกินไงตอนเช้าเช้า
หมู
หมูหรือไก่
หมู
หมูเนาะ
ตัวไหนพี่อันนี้หนูว่าไก่นะเนี่ย
หมู
ฮะหมูเหรอ
เรียบเลยอร่อยไหม
ไก่เนี่ยเนาะต้อง
ชอบกินตับเหรอ ดูตาปุบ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 เพิ่งตื่น ลิงแหละ
ว่า
อ๋อ <laughs> พี่หิวใช่ไหม <laughs> อันนี้ขนมไอ้นี่หน้าไก่หน้ากุ้งหน้ากุ้ง
มันไม่อยากจุ่มดูไงว่ามันเป็นยังไงห้านะบอก
อืม
อะไรอยู่ข้าวก็หวานหวานมันๆนะคะ
เนี่ย งำ
ข้าวลูก กินเยอะเดี๋ยว
อร่อยไหม
ไม่เคยกินอ่ะ
หิว
ไม่เคยละ ครั้งแรก
แล้วจริงๆอันเนี้ยค่ะ ไม่เคยกินนะแต่ว่าอันเนี้ยเคยอยู่
สังขยาบ้านเราก็มี
พรุ่งนี้เติมซีดไปเลย
อะไรไม่ค่อยมี
อืม ผมก็กินไก่กันปังเปล่าไปเลยมาอิงไฟแตกอ่ะ
เออ
นานแล้ว
แทะเลยลูกแทะเลย
หาดน้ำสวยสวยน้ำอ่ะ
แทะเลย
ใสเลย
ใสวิ่ง
แต่เอาข้าวให้น้องอีกดิ
หน้าหนาวมันใสแล้วทะเลอะ
เอามาข้ามแล้วเห็นลูกเออ
เข้าลูก
ก็ไปเล่นแบบน้ำใสไปที่ทะเลบางแสนน้ำใส
เอาลูก
ตอนนี้คือใส่กิ้งเลยอะมองเห็นตัวปลาเลยอะ
บางทีนะเออหนูไม่ไปเล่นมันที่หลังหนูตื่นแต่เช้า
อืม
ตอนเช้าไหมล่ะพี่
ตอนเช้าแล้วเงียบคนก็ไม่ค่อยมีไปเก็บหอยหอยเยอะ
แต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนกลับ
แม่ปลุกอยู่ไม่พากันตื่นนะนี่
ขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็
นี่ครับ
จำบอก
นี่
<laughs>
ลูกน้อย นี่
อิ่มแล้วเหรอครับคุณแพรว ทำอะไรครับ ทาลิปข้าวเช้าก็ยังไงทุกคนก็ตามนั้นแหละ
เอาที่รักที่รักถ่ายคลิปเหรอ
ใช่
อีกแล้วทำไมไม่บอกเลย
<laughs> เอาทำไมล่ะบอกไม่บอกไม่ต่างกัน อิ่มกันแล้วครับทุกคนก็รอเวลาออกไป ข้างนอกไปเที่ยวนี่ฮะนี่พาหลานไปเที่ยวไปเที่ยว เอาไม่ต้องบอก
ไม่บอกเขาเลย
ก็ เก็บบรรยากาศให้ดูเท่านี้ทุกคนแบบกลัวแบบว่า คิดถึงกันเนาะก็เลยแบบไม่กันเล็กน้อยๆนะครับเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่เท่ากันเลย
พร้อมยังพร้อมไปเที่ยวยังเลยไปเที่ยวไหนกันวันนี้
ไม่รู้
<laughs> โอเคครับเราติดตามชมคลิปหน้าสวัสดีครับ